ที่จะรู้ได้ว่าที่ใดเรียบร้อยหรือไม่เรียบร้อย ไม่มีอะไรดียิ่งกว่าฟังเสียงราษฎร พระดำรัสของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ
คือเคยใช้ชีวิตประจำวันเคยเอาน้ำมาซักผ้ามาล้างถ้วยล้างจานตอนนี้ใช้ไม่ได้เลยพี่
ตอนสมัยก่อนเล่นน้ำได้เหม็นมากเลยตอนนี้หนูเล่นไม่ได้เลยค่ะ
ถ้าฝนตกหนักมันก็จะยิ่งเน่ายิ่งเอ่อขึ้น
สัตว์เลี้ยงต่างทั้งทิ้งเป็ดยังไม่ลงไปเลยเพราะว่ามันเหม็นเน่ามาก
ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนครปฐมเมื่อได้รับเรื่องร้องเรียนแล้วนะท่านผู้ว่าการจังหวัดได้รับก็ได้สั่งให้ชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วซึ่งประกอบด้วยทหารจากกรมการสัตว์ทหารบกเจ้าหน้าที่อาสาสมัครอส.เจ้าหน้าที่ของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดออกไปดำเนินการพิสูจน์ทราบนะครับเบื้องต้นก่อนแล้วก็มานัดหมายกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดได้มาประชุมวางแนวทางที่จะ ดำเนินการแก้ไขปัญหาทางสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดก็รับผิดชอบเรื่องของการบำบัดน้ำเสียนะครับแล้วก็มีการประเมินตรวจสอบภายในระยะเวลา2 เดือนก็สามารถที่ทำให้โรงงานนั้นได้มีการแก้ไขทั้งเรื่องบำบัดน้ำเสียเรื่องกลิ่นเหม็นแล้วก็เรื่องส่งเสียงดังจนได้รับความพึงพอใจจากพี่น้องประชาชนจนการร้องเรียนเป็นที่ยุติครับ
ตั้งแต่แก้ปัญหาเรียบร้อยก็มีประชาชนดูดน้ำไปทำสวนดีขึ้นดีขึ้นสุดท้ายผมก็ขอขอบคุณศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็รัฐบาลที่จริงใจดูแลประชาชนไม่ทิ้งประชาชนและขอให้ทำอย่างนี้ต่อเนื่องต่อไปครับขอบคุณมากครับ
ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนครปฐมนะครับพร้อมที่จะรับเรื่องร้องเรียนแล้วนำไปสู่การแก้ไขปัญหานะครับสมกับคำที่ว่าศูนย์ดำรงธรรมนำสุขคลายทุกข์ 24 ชั่วโมงครับ
ศูนย์ดำรงธรรมนำสุข คลายทุกข์ 24 ชั่วโมง